โอเคครับผมขอกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว CabalMobile ทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้พบกับผมช่อง Phanuwat Channel นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนการลงดัน พร้อมกันทีเดียว 2 ดันเลยนะครับก็ดันแรกนะครับยังไงก็คือผมลอง test มาให้แล้วนะครับเป็นไกด์ dungeon ดันแรกเนาะเป็นดันที่ผมคิดว่าลงคู่กันนะครับแล้วรวยนะครับรวยมากๆด้วยนะครับคือต้นทุน กำไรเนี่ยรอบต่อรอบเลยนะครับเป็นการลงแบบว่า กำไรมหาศาลนะครับก็คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะจับมาเป็นกุญแจ 7 กับดันน้ำแข็งอเวกสลับกันนะครับใครที่ไม่สามารถลงกุญแจ 7 ได้นะครับก็แนะนำให้ไปลงดันที่เราไหวเช่นกุญแจ 5 กุญแจ 6 นะครับก็แล้วแต่ความที่ตัวละครของแต่ละคนสามารถลงได้แต่อย่างผมเนี่ยลงกุญแจ 7 ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของการที่ลงดันกุญแจ 7 เนี่ยถ้าใครที่ยัง Overlord ไม่ตันนะครับ Overlord level ไม่ตันเนี่ยมันก็จะได้เลเวลที่เยอะที่สุดนะครับสำหรับ ดันกุญแจเลเวลนะครับซึ่งผมเลือกมาดันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเลือกมันก็คือมันมีหินอัปเกรด ultimate ซึ่งราคาเม็ดหนึ่งเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ 3.5 3.6M ถึง 4-5M กันว่ากันไปนะครับ ก็ ใครที่ยังลงไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนลงคู่ให้ละกันก่อนอื่นเลยเพื่อนๆต้องจำ channel ที่เพื่อนๆ ใช้ลงดันกุญแจ เลเวลของแต่ละคนไว้เช่นของผมเนี่ยผมลง Channel 5 นะครับผมก็จะลงไปเลยในกุญแจ 7 นะครับนี่ผมลอง test ให้เพื่อนๆแล้วนะรวยมากนะครับสำหรับการลงดันคู่กันนะครับอ่ะเราลงกุญแจ 7 ไปนะครับจำไว้ว่าเราลงกุญแจ 7 ไว้ที่ Channel 5 นะครับจำ Channel พอนะจำ Channel พอนะครับ ปื๊บตีประตูนะครับพอเพื่อนๆตีประตูเสร็จเนี่ยให้เพื่อนๆเข้าไปข้างในนะครับยืนตรงกลางเลยนะครับยืนตรงกลางเลย เดี๋ยวผมจะยืนให้ดูนะครับพอยืนปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆทำการกดที่แถบเมนูนะครับกดที่ restart นะครับแล้วก็กดยืนยันเนาะแล้วกดยืนยันไปนะครับตัวละครเราจะกลับไปอยู่ที่หน้าเริ่มต้นตัวละครนะครับแบบตอนที่ตัวละครเราแอคอยู่นะครับก็ประมาณนี้พอเรากดเริ่มเกมไปปุ๊บนะครับเราเข้าเกมไปนะครับมันก็จะอยู่ channel เดิมนะครับตรงนี้มันจะขึ้นเลยว่า Channel 5 นะครับเพื่อนๆได้ลงแจ7ทิ้งไว้อย่างผมเนี่ยผมลงแจ7ทิ้งไว้ให้ทำการเปลี่ยน Channel อาจจะเป็น Channel ไหนก็ได้ครับที่ไม่ใช่ Channel 5 นะครับให้ทำการเปลี่ยน Channel 1 Channel นะครับแล้วทำการลงดันน้ำแข็ง Awake นะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับการลงคู่กันนะครับแล้วถามว่าพี่ครับผมจะไปจบตอนไหนล่ะนะครับเวลา dungeon เนี่ยครับมันจะอยู่ที่ 8 นาทีถึง 9 นาทีนะครับก็อย่างผมเนี่ยผมเริ่มลงแจ7ไปตอน 6:21 นะครับผมก็จะไปจบแจ7ประมาณ 6:30 ถ้วนนะครับ30 เป๊ะซึ่ง ถ้า ใครที่ลง dungeon ไวๆทำรอบ dungeon ไวๆเนี่ยก็จะสามารถลงควบคู่ด้วยกับแบบผมแบบหลายรอบเลยนะครับอย่างผมเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมน่าจะลงแจ7หนึ่งรอบทิ้งไว้นะครับแล้วผมมาลงดันน้ำแข็งอเวกเนี่ยได้ประมาณ 10 ถึง 11 รอบเลยเพราะว่าผมลงดันน้ำแข็งอเวกเนี่ยไวที่สุดในบรรดาดันอเวกแล้วเนาะเพราะว่า FG มันบินอย่างเดียวนะครับ FG มันบินอย่างเดียวมันก็เลยเล่นสบายนะครับผมก็ลงคู่ไปอย่างเงี้ยนะครับลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆก็ในกระเป๋าผมตอนนี้คือไม่มีหินอะไรเลยนะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะ test ให้ดูว่ากำไรรอบต่อรอบจริงหรือเปล่านะครับก็ลงกันไปเรื่อยๆน้ำแข็งนะครับครบ8นาทีถึง9นาทีเราก็จะไปจบแจ7กันนะครับก็ลงเนี่ยลงวนไปวนไปวนไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่ ยังลงดันคู่ไม่เป็นเนี่ยดูคลิปวิดีโอผมเนี่ยผมว่าน่าจะลงคู่กันเป็นแล้วคลิปวิดีโอเนี้ยผมคิดค้นมาก็คือผมลอง test ก่อนนะอย่างปกติเลยนะครับผมจะเอาอะไรมาทำคอนเทนต์เนี่ยผมต้อง test ก่อนว่ามันกำไรจริงกำไรรอบต่อรอบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยไปลอง test มาแล้วนะครับดันแรกเนี่ยผมให้เป็นน้ำแข็งอเวกกับดันแจ7ก่อนนะครับหรือว่าบางคนอาจจะลงแจ7ยังไม่ได้นะครับให้ไปลงเป็น ดันอย่างเช่นแจ5แจ4ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าผม test แล้วรวยแน่นอนนะครับรวยแน่แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่คิดค้นคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเนาะก็บางคนเนาะ มีข้อเสนอมาให้ผมบางที supporter ก็มาเสนอให้ถามผมว่าเนี่ยมีเวลาว่างเล่นแค่ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยมีดันไหนที่แบบ boost เงิน boost level ได้ไวๆบ้างไหมเนาะ ผมก็เลยลองไป จับมาดันหนึ่งซึ่งก็ work นะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าก็จะเป็นคอนเทนต์ guideline เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยน dungeon นะครับผมจะแนะนำดันที่ลงคู่กันแล้วก็กำไรรอบต่อรอบเลยนะครับไม่เอาแบบว่าต้องลงครบ50รอบหรือว่า20รอบเนี่ยถึงจะกำไรนะครับผมจะเอาเน้นดันที่ลงรอบต่อรอบและกำไรให้เพื่อนๆเห็นกันชัดเจนเลยมันจะได้มีกำลังใจในการลงดันเนาะไม่ใช่ว่าโอ้ยต้องลงครบ50รอบเลยอย่างเงี้ยถึงจะเห็นกำไรเนาะผมก็ไม่ค่อยถนัดดันแบบนั้นเท่าไหร่นะครับพอ batch 1 batch 3ผมหมดนะครับผมก็ปลด batch 2เนาะตอนนี้25นะครับตอนนี้ 6:25 เราเริ่มไปตอน6โมงประมาณ 6:21 22นะครับเราก็ลงกันชิวๆไปนะครับอย่าลืมดูเวลากันนะแต่ถ้าใครที่ ขี้เกียจดูตรงนี้นะครับผมจะใช้วิธีของผมเลยก็คือเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับแล้วก็พิมพ์ไปใน Google Chrome เลยว่า นาฬิกาจับเวลาซึ่ง ก็ตั้งค่าไว้ที่8นาทีครึ่งนะครับ8นาที30วินะครับพอครบ8นาที30วิเนี่ยมันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ให้เราเนี่ยไปจบแจ7กันนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าใครที่ไม่เคยลองไปลองลงดูก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูเลยแบบไม่ตัดเลยนะครับผมจะไม่ตัดต่อเลยคือผมจะลงเรียวๆเพื่อนๆดูว่าเอ้ยเนี่ยกำไรรอบต่อรอบจริงๆคือ มันใช้เวลาเท่าเดิมนะมันใช้เวลาเหมือนใครที่สมมตินะใครที่เคยลงดัน เวกธาตุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลาวาน้ำแข็งหนอนเนี่ยนะครับสมมติเพื่อนๆทำรอบกันเนี่ยครบ80รอบเพื่อนๆใช้เวลา4ชั่วโมงใช่ป่ะ4ชั่วโมงปกติแล้วอ่ะเพื่อนๆจะได้แค่ดันน้ำแข็งหรือดันลาวาธาตุต่างๆ80รอบแต่ถ้าเพื่อนๆนั่งเล่นเนี่ยแล้วทำแบบผมเนี่ยเพื่อนๆจะบวกแจ7ไปด้วยได้นะครับทำให้เพื่อนๆได้ทั้งเลเวลนะครับแล้วก็เงินเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะห้ามมองข้ามกันเลยนะครับก็คือแต้ม DP นะแต้ม DP เนี่ยผมว่าแม่งขึ้นดีมากนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่แบบเอ้ยพี่ <laughs> ผมสมมติเนี่ยลงไปสักพักหนึ่งใช่ไหมฮะสมมติลงดันน้ำแข็งรอแจ7ไว้สักพักหนึ่งเนี่ย ลืมนะครับลืมไม่ได้เปิดนาฬิกาแบบที่ผมบอกเนาะก็ลืมว่าเอ้ยเริ่มลงไปตอนกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วจะไปจบตอนไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็ลืมใช่ไหมมีวิธีอย่างหนึ่งก็คือจบดันนะครับสมมติจบดันน้ำแข็งเนี่ยให้เพื่อนๆทำการย้าย channel ไป channel ไหนเหมือนเดิมเลยนะครับย้ายไป channel ไหน channel หนึ่งก็ได้นะครับมันจะขึ้นมากลางจอเตือนเลยว่าเหลือกี่ทีให้เพื่อนๆไปจบเนาะถ้ามันแตะเลขหนึ่งเมื่อไหร่ให้เพื่อนๆทำการไปจบแจ7นะครับก็ประมาณนั้นนะสำหรับแต้ม DP ซึ่งพอผมได้ทำการลงแบบเนี้ยนะครับเพื่อนๆเชื่อไหมว่า <laughs> แต้ม DP ผมแบบมาไวมากเว้ยแป๊บเดียวจริงๆ120 DP นี่แป๊บเดียวอ่ะไม่ถึงชั่วโมงคือแบบครบเลยสำหรับแต้ม DP นะครับ120 บางทีอาจจะได้2กระบอกด้วยซ้ำสำหรับแต้ม DP เนาะ120เนี่ยใครจบมาปุ๊บลืมเวลานะครับย้ายไปแนวไหนก็ได้ย้ายไปแนวไหนก็ได้มันจะขึ้นกลางจอแจ้งเตือนเลยนะครับอีก4นาทีแปลว่าผมสามารถลงน้ำแข็งเอาเบรกได้อีกประมาณ5รอบนะครับผมก็จะลงเหมือนเดิมเนาะลงเหมือนเดิมเลยเราก็จำ channel ไว้อ่ะเราลงทิ้งไว้ channel 5เราก็มาลงน้ำแข็ง channel 6ละกันนะครับลงทิ้งไว้เงี้ยวน loop ไปวันหนึ่งผมฟาร์มนะครับก็กำไรนะกำไรมากๆเพราะว่าเราตีหินธาตุเนี่ยเป็นต้นทุนไปก็ได้ครับแค่นี้มันก็กำไรแล้วนะครับ ผม test ให้แล้วนะเดี๋ยวผมจะลองสรุปให้ดูท้ายคลิปแบบรอบต่อรอบไปเลยนะครับ สำหรับดันน้ำแข็งอเวกสลับดันกุญแจเลเวลซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะใครที่ลงแจ7ไม่ไหวก็ไม่ต้องลงแจ7นะครับลงเป็นแจ6แจ5ก็ได้นะครับผม test ให้แล้วคือกำไรเหมือนเดิมแต่อาจจะกำไรน้อยกว่าแจ7เนาะเพราะว่าแจ7เนี่ยถ้าหินอัปเกรด ultimate มัน drop สักเม็ดหนึ่งเนี่ยคือคุณได้กำไรแล้วจากค่าดันกุญแจ7นะครับแต่ถ้าเป็นดันแจอื่นเนี่ยเราก็ต้องพึ่งดวงตรงหินขาวแล้วก็ราคาหินขาวที่อาจจะต้องเยอะกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับต้องเยอะกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะถ้ามันน้อยกว่านี้เราก็ดองเก็บไว้ก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมมั่นใจเลยว่ายังไงก็กำไรนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆลงครบเนี่ยยังไงเพื่อนๆก็จะได้แต้ม DP นะครับแต้ม DP เนี่ยจะเอาไปแลกเคลือบก็ได้จะเอาไปแลก rune ก็ได้นะครับหรือเพื่อนๆอาจจะเอาแต้ม DP เนี่ยไปแลกเป็น เคลือบก็ได้นะครับเคลือบเนี่ยถ้าเพื่อนๆเปิดได้เคลือบขาวเนี่ยก็จำไว้เลยว่า 10M up นะครับซึ่งก็กำไรเพิ่มเติมนะครับใครที่เป็นสายลง dungeon ที่ไม่ชอบลงกุญแจเขียวหรือ DY เนี่ยสามารถเสียเวลานั่งฟาร์มดันคู่แบบนี้ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมยกมาให้ก่อนเป็นดันน้ำแข็งอเวกคู่กับแจ7นะครับก็ดันธาตุอื่นผมขออนุญาตไม่ทำแล้วกันเพราะว่ามันเป็นดันอเวกเหมือนกันมันแตกต่างกันแค่หินธาตุซึ่งหินธาตุเนี่ยหยอดฝากเหมือนกันนะครับอันละ 1M เหมือนกันก็เลยขออนุญาต คลิปหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำดันอเวกแล้วแต่อาจจะหาดันที่มันเหมาะสมนะครับ คู่กับแจ7อีก นะก็ ผมเป็นคนประเภทที่แบบเนี่ยแหละ ครบแต้ม DP ครบผมก็ไปแลกนะแลกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ใครที่แบบคิดดันอะไรไม่ออกลองแบบ test แบบผมดูก็ได้นะครับแต่แนะนำว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ให้รอช่องผมลงคลิปก็ได้ว่า มันมีดันไหนอีกว่าที่สามารถลงคู่กันได้ดันไหนอีกว่าที่มันแบบ ที่มันดูแบบลงแล้วยังไงก็ไม่ขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ รอดูกันได้เนาะส่วนตัวตรงเนี้ยของผมนะการลงดันคู่ตรงเนี้ยมีข้อดีหลายๆอย่างเลยนะครับประหยัดเวลานะครับได้เงิน M เพิ่มขึ้นนะครับได้แต้ม DP เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ แจเลเวลเนี่ยมอนมันเยอะอยู่แล้วนะครับยังไงคุณก็ได้เลเวลนะครับยังไงคุณก็เลเวลขึ้นเรื่อยๆอ่ะยังไงก็ขึ้นเรื่อยๆถึงจะอาจจะไม่ได้กดคูณพันนะครับก็ขึ้นเรื่อยๆมันก็ขึ้นนะครับไวกว่าบอทแบบแน่นอนสำหรับการเก็บ เลเวลในกุญแจเลเวลนะครับเพราะว่ามอนมันเยอะมากนะใครที่เป็นสายดาบก็พยายามสู้ๆกับการลากมอนละกันนะครับใครที่เป็นสายอินก็วิ่งม้วนๆไม่กี่ทีนะครับก็น่าจะได้แล้วสำหรับ แจเลเวลนะครับอ่ะเดี๋ยวผมตอนนี้ผมลืมแล้วว่าผมเหลือกี่นาทีเนาะผมก็ย้ายดูก่อน อ่ะผมเหลือ1นาทีนะครับเหลือ1นาทีเนี่ยผมก็ทำการปลดแบททั้งหมดนะใครบางคนอาจจะแบบยืนกับมอนไม่ไหวปลดแบทเลยนะครับปลดแบทแล้วก็กลับไป channel ที่ตัวเองลงดันแจ7ทิ้งไว้อ่ะผมลืม channel ผมก็ย้ายทีหนึ่งอ่ะผมลงไว้แนว5นะครับผมก็ไปแนว5เนาะ พอไปแนว5แนวเดิมนะครับให้ทำการย้ายไปเหมือนเดิมกดที่ใบดันนะครับย้ายไปเหมือนเดิมเนาะแล้วผมก็จะยืนรอ Battle Mode ถ้าใครที่แบบกลัวตายนะเพราะว่ามอนมันเยอะนะครับเราการที่เรารอทีเดียวตีบอสทีเดียวเนี่ยมอนมันจะเยอะถ้าใครกลัวตายนะครับให้ทำการแปลงทับอไปเลยนะครับแล้วกด buff ป้องกันทิ้งไว้ทีหนึ่งก่อนเข้านะแล้วก็กดเข้าไปนะครับจะกระตุกนิดหนึ่งนะมอนแม่งเยอะมากดูมอนนะ กระตุกนะครับเกาะกระตุกมากสมมุติว่าเนี่ยหัวบอสเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยถ้าใครที่ลงแจเลเวลช่ำๆเนี่ยก็จะรู้กันนะครับว่าตัวไหนตัวบอสสังเกตตัวที่มันแตกต่างจากพวกนะครับมันจะมีอยู่ตัวเดียวเลยนะครับแต่ถ้าไม่มั่นใจก็เคลียร์มอนแม่งให้หมดไปเลยนะครับมันก็จะได้เลเวลด้วยบวกกับเงินเนาะซึ่งเลเวลอ่ะสำคัญมากนะครับอย่างผมเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าสมัยที่ผมเก็บ Overlord 100นะครับผมไม่ได้เป็นอสุรต่านถึงขั้นแบบว่าสามารถไปลงแจเขียว boost ทรง boost 3ได้นะครับผมก็เนี่ยแหละดันนี้เลยนะครับลงสลับลงสลับลงสลับไป ได้เลเวลหลักๆก็จากดันนี้เนี่ยแหละฮะที่เลเวล Overlord ตันก็เพราะดันนี้แทบจะ 80% เลยนะครับบอท map ถามว่าไวไหมไวนะครับแต่ด้วยความที่ตอนเนี้ย Channel ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันเหลือแค่30 Channel มันทำให้การยืนทับกันเนี่ยมันก็โดนหาร EP ไปเรื่อยนะครับทำให้เราแบบขัดสนเรื่องเลเวลเนาะก็จะเป็นดันนี้แหละอีกดันหนึ่งที่ของไม่ต้องเยอะมากแต่ก็ลงได้นะครับแต่ถ้าใครที่ลงไม่ไหวแจ7เนี่ยก็ไปลงเป็นแจ6แจ5ก็ได้นะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้จบรอบเห็นไหมว่าผมเสร็จแล้วเสียเวลาไป10นาที26วิผมลงแจ7จบ1รอบบวกกับดันอเวก10รอบนะครับ11รอบด้วยนะ11รอบด้วยนะใบดันเกลี้ยงเลยนะครับเรามาสรุปกันนะครับต้นทุนง่ายๆเลยต้นทุนใบดันอเวกใบละ 511,000 ใบ 5.5M 5.5M บวกค่าดันแจ7ของผมเนาะอีก 3M นะ 3M บวก 5.5 เป็น 8.5 8.5 นี่เลย ผมหยอดอันนี้ 1 เม็ดปุ๊บ ได้ 7M คืนมาทันทีนะครับ 7M ผมแบบอุ้ยร้อนเงินไม่สนใจ ผมจะฝากขายของราคาแบบต่ำสุดเลยปุ๊บเนี่ย ผมหยอดหินขาวปุ๊บเดียวกำไรแล้วเห็นไหมหินขาวกำไรแล้วนะครับ หินแดงกำไรต่อนะครับ แล้วก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นหิน ultimate เนี่ยเห็นไหมเม็ดละ 3.3 แต่ผมไม่ได้ขายราคานี้นะครับ ผมจะขายประมาณ 3.5 3.6 สำหรับหิน ultimate เห็นไหมว่า ดันที่ผมหยิบมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยคือกำไรรอบต่อรอบเลยนะครับ เห็นได้ชัดเลย ไม่จำเป็นที่ผมต้องไปทำรอบ 400 รอบ 500 รอบ 1,000 รอบให้เพื่อนๆมาดูกันเนี่ยแค่รอบเดียวอ่ะทำแค่รอบเดียวกำไรแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ลองไปทำกันดูแล้วถ้ามัน perfect หรือไม่ perfect ยังไงก็มาสามารถเม้นบอกผมได้นะครับคลิปวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่ ก่อนจากลากันนะ ฝากกันกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องผมด้วย คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นดันไหนที่ผมจะเอามาจับคู่กับไอ้กุญแจเลเวลต่อ เดี๋ยวรอดูกันไป ผมขออนุญาตไป test ก่อน ผมอยากให้มันเห็นแบบกำไรแบบรอบต่อรอบไปเลยเนาะไม่อยากให้แบบทำหลาย ๆ รอบ บางคนมีเวลาลงดันน้อยนะครับ ผมก็เลยคิดค้นซีรีส์การฟาร์มคู่ดันขึ้นมานะครับคลิปวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับผม สวัสดีครับ
Up on the horizon, I lose track of time.